สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมมา โหลดงานเป็น <laughs> ลืมดูชื่องานอีกแล้ว <laughs> เป็น crude oil นะฮะ crude oil มันคืออะไรไม่รู้ น้ำมันดิบหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ crude oil นะฮะ น้ำมันดิบน่าจะเป็นน้ำมันดิบนะฮะ เดี๋ยวมารับที่โรงกลั่นเลยฮะนี่ นี่มาที่รับที่บริษัท อะไรนะแกลลอนออยล์นะฮะมาเอาหาง วันนี้เอาหางน้ำมันนะฮะเอาหางแท้งเทรเลอร์นะฮะมารับโหลด ที่บริษัทแกลลอนออยล์เลยนะน้ำหนักก็19ตันครับ อันนี้เป็นงานธรรมดานะครับหางตัวนี้เป็นหาง mod นะเพื่อนๆมัน ไม่สามารถ รับงาน Work Truck ได้นะครับ หางตัวนี้รับงาน Work Truck ไม่ได้ อันนี้เป็นสารอันตรายระดับ3นะมีเพจติดด้วยท้ายรถนะพอโหลดงานปุ๊บมีเพจติดปั๊บเลยนะฮะแจ๋วไปเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวจะไป ส่งงานที่ เมือง กิลเลตเต้นะฮะกิลเลตเต้นะบริษัท Rail Export นะโอ้ส่ง ขึ้นรถไฟอีกแล้วนะ Rail Export นี่เป็นบริษัทที่ขนส่งทางรถไฟนะฮะ นะโอ้ผมลืม แม่ไปแต่งน็อตกับดุมมานะฮะดุมดำปีอีกแล้วเนี่ย นะครับล้อมากับ หางนะฮะล้อเป็นล้อ mod มากับหางแถมมากับหางนะครับ ก็แทงก็ประมาณนี้เนาะงานก็สวยๆเนียนๆหางตัวนี้เคยเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เอามาบ่อยนะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเอาหาง mod มาเล่นให้เพื่อนๆดู วนๆไปเรื่อยๆนะครับผมมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะที่ซื้อมาเป็นแพ็คเนาะ นี่นะครับ จุดถ่ายน้ำมันลงนะฮะ ทั้งแท้งนี่มันจะแบ่งเป็นช่องนะ เพื่อนๆข้างในมันไม่ได้เป็น เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เป็นแท้งโล่งๆเต็มแท้งนะฮะมันจะแบ่ง เป็นช่องประมาณ4ช่องนะฮะเพื่อกันเรื่องของ เขาเรียกอะไร แรงโน้มถ่วง นะ gravity ที่เวลาเบรกหรือเวลาเร่งเนี่ยน้ำมันมันจะกิ้งไปกิ้งมานะถ้าเกิดเราใส่ ไม่เต็มแท้งเพราะบางงานไม่ได้ขนเต็มแท้งเสมอไปนะอาจจะมีใส่ไป ครึ่งแท้งนะเพราะฉะนั้นข้างในเขาก็จะแบ่งเนาะ ไม่ให้ของเหลวมัน ไหลไปไหลมาทำให้เกิดแรงเฉื่อยหรือว่าทำให้รถเสียหลักได้นะครับเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นท่อที่ โหลดออกมาแต่ละแท้งนะถ้านับได้ก็ตรงนี้น่าจะมี1ช่องฮะ1แท้ง ตรงนี้2ช่องนะฮะ แล้วก็อันนี้3ฮะ แล้วก็4ข้างหลังน่าจะเป็น5หรือ4เพราะว่าน่าจะ5ครับ5เพราะมีทั้งหมด5หัวนะ5หัวนะครับเนาะ โหลดเวลาโหลดนี่ผมไม่แน่ใจว่าโหลดจากข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน น่าจะโหลดจากข้างบนนะ นี่ครับเห็นไหม โหลดจากข้างบนนะครับนี่เวลาโหลดนี่เปิดฝาข้างบนโหลดนะ นี่ครับนี่ ก็ประมาณนี้นะนี่ช่องก็น่าจะตามไปที่ขั้นนี่เลยครับข้างหลังนี่ช่องเล็กสุดนะเนี่ย นะครับแล้วก็นี้ช่องอีกหนึ่งช่องสองช่องหรือตรงกลางนี่เป็นช่องเดียวหรือไงแต่ผมว่าไม่น่าใช่ช่องเดียวใหญ่ขนาดนี้เนาะ อาจจะมีเนี่ยทั้งหมดก็5ช่องนะครับ ถ้าข้อมูลผิดต้องขออภัยเพื่อนๆนะ เปิดคลิปนานหน่อยนะครับวันนี้มีสาระนิดนึง <laughs> เรื่องอวดมอดนะ <laughs> หยอกเล่นนะเพื่อนๆหัวก็เป็น W900 Old Style นะฮะคันเก่งของผมนะคันนี้นะครับ ชอบขับอยู่คันนี้มันสวยดีครับนะ ก็แต่งประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะซื้อเจ้า 379 389 มาเล่นอยู่นะ เดี๋ยวลองงบสักแป๊บนึงนะ ระยะทางก็227ไมล์นะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางเลยครับเปิดคลิปนานไปแล้วจะ5นาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ดูคลิปกันนะนี่ข้างหน้าก็มีเพจนะครับ สายไฟสายลมก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่นะครับ นะมอดก็สวยอยู่ครับมอดสวยอยู่สมราคา นะฮะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ผมซื้อเองนะครับ เดี๋ยวดูเส้นทางนิดนึง วิ่งไปประมาณนี้นะเดี๋ยวออกจากบริษัทเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับแล้วก็น่าจะเป็นไฮเวย์ยาวๆนะครับเนี่ย ตรงขึ้นไปยาวๆเลย โอเคครับวิ่งง่ายอยู่ไป ออกเดินทางครับ ออกนี้เลยเลยแม่ขี้เกียจไปอ้อม <laughs> ออกนี้เลยแล้วกันนะ ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็มาได้อยู่อะ ออกทางลัดนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ยอมไปออกทางที่เขา ทางหน้าบริษัทเขานะ เนี่ยบริษัทแกรอนออยนะเพื่อนๆ เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ เครื่องที่ผมเล่นก็เป็น รหัสเครื่อง เดตตอดนะเดตตอด DD6014L นะโอ้ปีนล้อหลังปีน600วันนี้เอาเครื่อง620มาเล่นนะ ทางรถไฟนี่ก็มีนะ เขาเอาไป Rail Export ทำไมเขาไม่เอาไปทางรถไฟไปเลยนะจบๆไปนะ <laughs> จ้างเราขนไปส่งบริษัทรถไฟนะ พอจ้างก็ยังบ่นอีกนะผมนี่แปลกคนนะ <laughs> เอ๊ะไฟแดงหรือเปล่า น่าจะเป็นแดงตรงไปอะ เดี๋ยวสักครู่นะผมลืมถอดสายนี่ออกคุณผู้ชม <laughs> สายชาร์จโทรศัพท์ ดังเข้าคลิปเลยนะต้องขออภัยนะฮะ พอดีเสียบชาร์จโทรศัพท์ไว้กับ คอมฮะ นี่พอเราจะแรงแซงทันพอเราจะแซงแรงทันทีแก จริง งานนี้ผมวิ่งได้เต็มที่เลยนะ แต่ว่าเราเคารพกฎจราจรนะ <laughs> เดี๋ยวรอคันนี้ไปแล้วเราเข้าแล้วกันนะ แล้วก็แซงไปก่อน แน่ เข้าปุ๊บทำทางเลยข้างหน้า เหลือกี่เลนวะ ชะลอเหลือซ้ายเลนเดียวอะ เนี่ยพอเราเข้ามาก็เจอทางเบี่ยงเลยนะ ผมชอบนะหางตัวนี้มันสวยดีครับเพื่อนๆแล้วทำสวยมาก แต่ติดอย่างเดียวมันรับงาน World of Truck ไม่ได้แล้วผมเสียดายมากเลย ถ้ารับได้นี่โอ้โห perfect เลยผมจะเล่นบ่อยมาก ผมชอบวิ่งงาน World of Truck ครับ มันบันทึกเลขไมล์ให้ในเว็บไซต์เขาด้วย ก็เลยจะชอบอ๋อ <laughs> เกือบออกข้างทางเนี่ยมัวแต่ดูมุมนอกนะฮะ งาน World of Truck มัน OA ได้ฮะ มันอิงตามเวลาจริงนะ ขับไปนอนไปยังได้เลยนะ งานนี้มัน อิงตามเวลาในเกมอะต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยเหลือเวลาอีก7 ชั่วโมงนะผมต้องส่งงาน7 ชั่วโมงในเกมนะ ก็คือตอนนี้ กี่โมง10 โมงใช่ไหม ผมต้องไปถึงนู่นก่อน 17 นาฬิกา ก็คือ5 โมง โอ้เส้นนี้วิ่ง80อ่ะผมก็จัดไปดีฮะ <laughs> ไม่ได้วิ่งเร็วๆมานานแล้วจัดซะหน่อย โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ ไม่ค่อยได้เห็นในนี่เท่าไหร่นะฮะ ไอ รถ AI ลาก ไอเขาเรียกอะไรนะ Heavy Cargo อ่ะไม่ค่อยเห็นนะ โอ้นี่ผมวิ่งเต็ม80เลย จมไมค์ฮะ ไม่ได้วิ่งเร็วอย่างนี้มานานแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้นี่ให้เหลือ75ไมล์แล้ว ต้องชะลอแล้วฮะ โอ้เราออกขวานี่เกือบเลย โอ้โห เพลินเพลิน วิ่งเพลินไปหน่อยฮะ โอ้ตรงนี้เหลือ30ไมล์เหรอ จริงดิ รอไฟเขียวกันนะคุณผู้ชม ระหว่างรอแล้วก็ ออกมาดูรถสวยๆของเรากัน น่าจะเขียวเราแล้วฮะ ใช่ไหม เอาอ๋อเขียวเราแล้วโอเค ตรงนี้โค้งหนักนะฮะ โอ้เขาให้วิ่ง50อย่างเงี้ยเกือบเพลินอีกแล้วผม ผมชอบวิวใน ETS นะมันโล่งดีอะ โล่งตา มันทำให้เราเหมือนขับรถออก ต่างจังหวัดนะ ตรงนี้วิ่ง70เลยฮะ ก่อนถึงโค้งเพื่อนๆสังเกตนะ ตรงป้ายที่บอกทางโค้งนะ ใต้ป้ายมันจะมีความเร็วที่แนะนำอยู่นะว่าโค้งนี้แบบ ควรเข้าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ฮะ โอ้กำลังจะเร่งเลย ลดเหลือ50อยู่แล้วความเร็ว ป้ายเหลืองเมื่อกี้เตือนก่อนนะฮะเตือนก่อนถึงเขตจำกัดความเร็ว ตรงเนี้ย จำกัดความเร็วแล้ว 50 ไมล์ต่อชั่วโมง นี่ ตรงนี้ได้70นะ ลดเหลือ55นะครับป้ายเตือน ข้างหน้าจะกำจัดจำกัดความเร็ว55นะ เราก็ชะลอรอเลยนะ มีสัญญาณไฟอีกแล้ว โอ้เกือบเลย น่าจะใกล้ถึงแล้วครับเกเลเต้ผมเห็นป้ายชื่อเมืองใน Google Map แล้วไปเขียวแล้วครับ น่าจะไฟแดงเยอะครับเมืองนี้ นี่แหละ สิ่งที่น่าเบื่อใน American Truck <laughs> ไฟแดงเยอะไฟแดงนานด้วย <laughs> เขียวนานก็แดงนานนะ โอ้ แล้วไฟแดงในเมืองอย่างเยอะฮะ ไม่เหมือน Euro Truck นะ ไฟแดงน้อยหน่อยฮะในเมือง แต่อันนั้นก็เขียวเร็วแดงเร็วนะใน Euro Truck โอ้ให้วิ่งแค่30ไมล์อะ เอาเขียวอยู่นี่ ทันไหมเนี่ย ให้วิ่งแค่30ไมล์ด้วยอย่าเพิ่งแดงขอไปก่อน รอดนะรอด <laughs> นี่ฮะนิสัยเรานะ พอเหลืองปุ๊บเหยียบคันเร่งเลย แทนที่จะเหยียบเบรกไม่นะฮะเหยียบคันเร่ง <laughs> เขียวแล้ว โอ้จังหวะมาเขียวพอดีดูดิคุณผู้ชมดู กี่ไฟแดงเนี่ยคุณผู้ชมลองนับดูนะเนี่ย ผมว่าไฟแดงนี้ไฟแดงที่6แล้วนะในเมืองเนี่ย เขียวแล้วครับ เดี๋ยวเจออีก2ไฟแดง <laughs> ต้องรีบไปอะรีบไปก็แดงอยู่ดีนะฮะ เขียวแล้ว เขียวแล้ว เราเลี้ยวขวาแยกนี้ไหมอ๋อเลี้ยวต้องเลี้ยวซ้ายแยกหน้า มันมี อ๋อมันเป็นสามแยกฮะเราต้องอยู่เลนนี้ เขียวละ จอดสนิทปุ๊บเขียวปั๊บ เดี๋ยวขวาผ่านตลาดไหมเนี่ย น่าจะได้นะผมว่านะ รถไฟอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ ขอไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยเกือบลืมครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โหเกือบแล้ว เกือบเลยฮะ แหมขับเพลินไปหน่อยฮะ ดีนะเบรกทันนะ <laughs> ลืมซูมแผนที่ดูอะ ถึงแล้วครับนี่ Rail Export เพลินไปหน่อยฮะเมื่อกี้ ไปครับถอยส่งงานกัน เอาหางผมไปไม่ได้นะเดี๋ยวเขาต้องน่าจะต้องถ่ายอะอันนี้หางผมนะ <laughs> จะยกขึ้นรถไฟไปทั้งหมดไม่ได้นะหางผมซื้อมาแพงด้วย <laughs> น่าจะต้องถ่ายขึ้นแท้งรถไฟอะเดี๋ยวอาจจะต้องรอเขาลากไปถ่ายนะ ไม่รู้ขบวนไหนนะเดี๋ยวรอเวลารอเขาแจ้ง รอเขามาแจ้งว่าขบวนนี้แล้ว เขาก็ลากไปถ่ายของเขาเอง เรามีหน้าที่รออย่างเดียว เอาเข้าเกียร์ผิดฮะ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า ผมมีเกียร์ G29 อยู่ข้างๆด้วยทำไมไม่ใช้เกียร์ G29 ทำไมถึงใช้ Thrustmaster เล่นใน เกมนี้กับ ETS เพราะว่า G29 ผมเกียร์ถอยหลังมันไม่กดไม่ค่อยติดฮะ คือ G29 เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังมันต้องกดลงไปแล้วก็ดึงมาเป็นเกียร์6ใช่ไหมฮะ มันเกียร์ ถอยหลังมันไม่ค่อยติดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวส่งงานก่อนครับ นี่เรียบร้อย ผมก็เลยซื้อ G9 มือ2มาใช้ เอ้ย Thrustmaster เกียร์ถอยหลังมันจะแยกออกมาไม่ต้องกดลงนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบไปผมเล่นหาง mod ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ ผมมีหาง flatbed นะฮะ มีหาง low bed มีแท้ง มี หาง reefer นะฮะ หรือว่าหางตู้ทึบไปแหละ ตู้เย็นนะฮะ แล้วก็มีหาง อะไรนะ ที่ขนพวกพืชผลการเกษตรอะ hopper ที่มันเป็น เขาเรียกอะไร หางที่ใส่ที่มันเปิดผ้าใบข้างบนได้นะ มีประมาณ5หางนะฮะ อยากให้เล่นหางไหนให้ดูก็คอมเมนต์มา บอกกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับเนาะ โอเค ไงฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มะม่วงด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้ดูทุกวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มาไปที่หลัง ลาไปก่อน สวัสดีครับ